สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์นะครับเมื่อสักครู่นี้ทนายได้ออก เรื่องเกี่ยวกับ ลุงพลนะครับพ่อแบมแล้วก็พ่อน้อง แล้วปรากฏว่าก็มีท่านหนึ่งนะคอมเมนต์บอกว่าถ้าสามารถทำเป็นภาพ นะครับก็อาจจะมองชัดเจนขึ้นไปอีก ดังนั้นทนายก็เลย จะมาทำนะครับทำเท่าที่ทำได้นะครับเท่าที่คิดได้ในเวลานี้นะครับ คือ เอาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว ทนายจะ เอา อันเนี้ยนะครับเป็นลุงนะครับ แล้วก็ เหรียญ เนี้ยนะครับเหรียญ5 บาท เป็นพ่อแบม แล้วก็พ่อน้องเป็นเหรียญบาท ก็จะมีบุคคลทั้งหมดเข้ามาข้องเกี่ยว3 คน เวลาที่น้องหายนะครับ9:11 ถึง 9:19 นะครับทุกคนก็รู้ ส่วนลุงเนี่ยนะครับ เท่าที่เรารู้นะครับ วัด GPS เสร็จ 9:22 กลับมาถึงบ้านประมาณ 9:30 อันนี้เป็นข้อที่จริงนะครับที่เรายืนยันกันแล้ว แล้วก็หลังจากอาบน้ำแต่งตัวอะไรไปที่วัดพระก็ยืนยันแล้วว่าประมาณ 10 โมง ปัญหาคือตอนนี้ ตำรวจนะครับเขาเชื่อพ่อแบม เขาเชื่อพ่อแบม ว่าลุงเนี่ย ได้เจอพ่อแบม ลุงได้เจอพ่อแบม พ่อแบมเขาบอกว่าเขาเจอลุงเนี่ยนะครับประมาณ 9:20 ถึง 40 นาที นะครับในวันนั้นน่ะ11 พฤษภาคม 63พ่อแบมเขาบอกเขาเจออันนี้นะครับตำรวจเขาเชื่อ แล้ววันนั้นเนี่ยหลังจากนั้นแหละพ่อแบมก็กลับไปนอนที่ใต้ถุน ไปนอนเล่น ประมาณ 10-20 นาที พ่อน้อง ก็มาตามหาชมพู่ซึ่งเวลาที่พ่อน้องมาตามหาชมพู่เนี่ย นะครับมันช้ากว่าที่พ่อแบมเจอลุงประมาณ 10-20 นาทีเพราะนั้นเฉลี่ยแล้วเนี่ย พ่อแบมจะต้องเจอพ่อน้องเวลาประมาณ 9:40 ถึง 9:60 ก็คือ 10 โมงเช้า นะครับ แต่ พ่อน้องเองเนี่ยบอกว่าอยู่นาตั้งแต่ 7:30 ตอนเช้าถึงประมาณ 10:20 นาทีหรือไงเนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์ จะ10 หรือ 20 นาทีทนายชักไม่มั่นใจแล้วแต่ได้รับโทรศัพท์จึงรู้ว่าน้องหาย น้องเพราะนั้นพ่อน้องเนี่ยรู้ว่าน้องหาย ประมาณ 10 โมงขึ้นไปแล้วแต่ พ่อแบมบอกว่าเจอพ่อน้องแล้วรู้ว่ามาตามหาน้องก่อน 10 โมง พอมองภาพออกเลยนะครับถ้าเรามาดูตรงนี้ แต่ยังไงก็ตามนะครับคุณดอน นึงซึ่งเป็นญาติกับ ทางฝ่ายผู้สูญเสียเลยนะครับ ที่ได้ขับรถมาแล้วก็แวะ ซื้อของแล้วก็ดูโทรศัพท์หรือไงเนี่ย ก็สวนกับพ่อน้องบอกว่าสวนกับพ่อน้องเห็นพ่อน้องเนี่ยขับรถไปนา ประมาณ 9:20 เห็นไหมแล้วก็ยังพยักหน้าทักกัน ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณดอนพูด พ่อแบมพูด ว่าเจอพ่อน้องเนี่ยก่อน 10 โมงเฉลี่ยแล้วก่อน 10 โมงแต่พ่อน้องเนี่ยยืนยันว่า ตลอดและเวลาดังกล่าวอยู่นาโดยมีโทรศัพท์ นะครับที่เขาบอกว่าจับจากสัญญาณโทรศัพท์ มันแปลกไหม มันแปลกไหมครับแล้ว พ่อแบม พูดเจอลุง 9:20 ถึง 40 เจอพ่อน้อง 9:40 ถึง 10 โมง ทั้งที่พ่อแบมกับพ่อน้องก็ขัดกันอยู่แล้วในเรื่องของเวลา แต่ พ่อแบมเนี่ยฟังได้ไหมครับฟังได้ไหมครับ บอกว่าเจอพ่อน้องพ่อน้องบอกบ่าผมอยู่นา เพราะว่าช่วงนั้นยังไม่ได้กลับจากนา แต่บอกเจอลุงพลลุงพลบอกว่าเฮ้ยมึงจำเวลาผิดตอนนั้น น่าจะเป็นช่วงเช้า 7 โมงฝ่า อะไรทำนองนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวพ่อแบมเองเนี่ย พูดกับพ่อน้อง ก็ไม่ตรง นะครับแต่ไม่รู้ว่าพ่อน้องจำผิดหรือพ่อแบมจำผิด แต่เวลามาพูดถึงลุงเนี่ยลุงก็เถียงเรื่องเวลาแต่ตำรวจเชื่อพ่อแบม เชื่อได้ยังไงครับท่านดูสิครับ พอมองออกไหมครับเชื่อได้ยังไง มันเป็นเรื่องที่แปลกไหม มันเป็นเรื่องที่แปลกไหม เพราะพ่อน้องเองเนี่ย ก็ยังสับสนในเรื่อง ที่อยู่ บอกว่าอยู่นาตลอด 7:30 นจนถึง 10 โมงประมาณ 20รับโทรศัพท์ แต่ในดอนนะครับเป็นญาติก็มาบอกว่าขับรถสวนกัน ดังนั้นเนี่ย พ่อน้องเนี่ยก็ยังมีข้อสงสัยว่าผิดพลาดในเรื่องเวลาไหมส่วนพ่อแบมเนี่ย ก็พูดเรื่องเวลากับพ่อน้อง กับลุงเนี่ยก็โดนเถียงทั้งคู่ แต่ทำไมตำรวจเขาถึงว่าเชื่อคำพูดของพ่อแบม ว่าสิ่งที่พ่อแบมเนี่ยพูดเนี่ยในเรื่องลุงพลเนี่ยไปต่อ ไปให้เปลี่ยนเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้เจอกันเวลานี้จริงเนี่ย ทำไมตำรวจเขาเชื่อ แต่ทนายดูแล้วเนี่ยจากตรงนี้เนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ยพูดไปพูดมาก็คือไม่มีอะไรที่จะเชื่อถือได้เลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยเป็นประจักษ์พยานชัดเจนมันเป็นข้อแค่ข้อเถียงกันเนี่ยว่าเฮ้ยคุณเจอผมผมเจอคุณคุณเจอผมผมเจอคุณแล้วเวลาไหนกันแน่วันไหนกันแน่แล้วมี แต่อย่าลืมนะครับ ของลุงเนี่ยเขาชัดเจนนะครับ วันนั้นเนี่ย ที่เขาบอกเขาเจอพ่อแบมแล้ว มนและโอมเอาโทรศัพท์ไปให้เนี่ย นะครับแล้วเขาก็ขับรถไปมอไซค์ออกจากบ้านไปประมาณ7 โมงฝ่าแล้วก็ไปซ่อมมากลับมา8 โมงฝ่าแล้วก็ไปวัด GPS อันนี้เขา มีชัดเจนนะครับลุงเขาพูดชัดเจนแต่เพียงแต่ว่าเวลาแค่นั้นเองที่ลุงเขาบอกว่ามันน่าจะจำผิด แล้วส่วนพ่อแบมเนี่ยอย่างที่พูดเนี่ยนะครับ ก็ โทรศัพท์ก็มีอยู่เครื่องเดียวเหมือนกันแล้ว เมียของพ่อแบมเนี่ยจำได้แต่จำชื่อไม่ได้บอกว่าโทรศัพท์อยู่ที่ลูก มันก็เลยฟังว่าสิ่งที่พ่อแบมเนี่ย มันพูดไปเนี่ยจากความจำด้วยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าไปให้การเมื่อไหร่ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยไปให้การในเรื่องเจอลุงเนี่ยที่บอกว่าเจอลุงในช่วง 9:20 ถึง 40เนี่ย ก็ไม่รู้ไปให้การวันไหน นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยอาจจะไปให้การเป็นครั้งที่3ที่4ก็เป็นไปได้เพราะว่าพ่อแบมนี่ไปให้การนี่นะครับครอบครัวนี่ถูกไปให้การเนี่ยไม่ต่ำกว่าคนละประมาณ เห็นได้ข่าวว่า10 ครั้งทำไมตำรวจถึง ต้องสอบพ่อแบม กับครอบครัวเป็น10 ครั้ง เพราะว่าพ่อแบมไม่ได้อยู่ในข่ายสงสัยนะครับเพราะนั้นถ้าคุณอยู่ในข่ายเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย ตำรวจอาจจะสอบเอาไปสอบเค้นก็ได้ แต่นี่คุณไม่ได้อยู่ในสอบในข่ายผู้ต้องสงสัยแล้วทำไมต้องไปให้การเยอะขนาดนั้น แล้วถ้าเป็นการให้การในเรื่องที่บอกว่าพ่อแบมบอกว่าเจอ ลุงประมาณ 9:20 ถึง 40เนี่ยถ้าเป็นการให้การหลังจากที่เกิดเหตุและเป็นการให้การเพิ่มเติมครั้งที่3ครั้งที่4แล้วเนี่ย นะครับมันก็ยิ่งน่าพิรุธใหญ่ แต่ทั้งหมดเนี่ยทนายไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการในศาลนะครับแต่สงสัยการสอบสวนการให้การของพ่อแบมกับพ่อน้อง ว่าลักษณะอย่างเงี้ยมันจะเชื่อถือได้ไหม ส่วนลุงเนี่ยเขายืนยันเวลากลับมาบ้านนี่แล้วไปพบพระเนี่ยเขาชัดเจนตลอด เขาชัดเจนตลอด ดังนั้นนี่นะครับมันก็เลย ข้องใจนิดนึงว่า สิ่งที่พ่อแบมเนี่ยมันพูดเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยพ่อแบมเองพูดถึงลุงก็มีข้อเถียงในเรื่องเวลาพูดถึง พ่อน้องเอง ก็ยังขัดกับสิ่งที่พ่อน้องเขาพูดว่าเขาอยู่นาเนี่ยเห็นไหมเขาอยู่นาแต่พ่อแบมบอกว่าเจอเข้าประมาณ 9:40 9 โมง 10 โมง 9:60 เนี่ย ก็คือประมาณ 10 โมงเพราะว่าเขามาบอกว่าเจอลุงก่อน อีกประมาณ 10-20 นาทีก็ถึงมาเจอพ่อน้องที่มาเดินตามหา มันก็แปลกนะครับมันก็แปลก ยังไงนี่นะครับคดีเนี่ยจากข้อที่จริงเนี่ยที่ทนายพยายามที่จะถ่ายทอดให้เห็น แล้วก็ขอบคุณท่านที่แนะนำมาว่าน่าจะทำเป็นภาพแต่ทนายก็ทำได้แบบนี้นะครับก็เลย เอามาเทสดูว่าถ้าอย่างนี้ ความเข้าใจมันจะง่ายขึ้นไหม นะครับความเข้าใจมันจะง่ายขึ้นไหมเพราะว่ามันจะต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญนิดนึงแล้วก็มองภาพออกนิดนึงถึงจะดึงภาพต่างๆมาเชื่อมโยงกันให้เห็นข้อที่จริงได้ นะครับเพราะว่าอย่างทนายเนี่ยก็เวลา จับผิดคนเนี่ยก็จะต้องจับผิดลักษณะนี้นะครับเอาเฮ้ยคนนู้นก็พูดถึงคุณอย่างนี้แล้วคุณทำไมพูดถึงเขาอย่างนี้ แล้วของ มันทำให้คำพูดของคุณมันเชื่อถือได้ไม่ได้เพราะอย่างน้อยสุดเนี่ย สิ่งที่มันเถียงกันเนี่ย เถียงกันระหว่าง พ่อแบมกับลุงในเรื่องเวลาพ่อแบมกับพ่อน้องในเวลาที่เราจับได้ ว่าคุณไม่พูดถึงพ่อน้องเนี่ยพ่อน้องบอกว่าอยู่นาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดของพ่อแบมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีความน่าเชื่อถือเลย ไม่มีความน่าเชื่อถือเลย นะครับโอเคครับอันนี้ก็คือตัวอย่างอันนึงที่ทนายจะทำเล่นๆออกไปวันนี้ อาจจะเป็นไอเดียในการที่จะทำเชื่อมโยงคดีนี้ให้เห็นครั้งต่อๆไปและอาจจะดูง่ายขึ้นนะครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์ทนายด้วยนะครับขอบคุณมากครับ